เจ้าชายผู้สูงศักดิ์จากเกียวโตพบอย่างน่าประหลาดใจ คู่มั่นที่เคยรังเกียจเขาในอดีต เหมือนจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคน กลับมีท่าทางดีต่อเขา เพราะเขาจำได้อย่างชัดเจนว่า สาวคนนั้นไม่เคยอยากจะสนิทกับเขาเพราะชายเลว แต่ตอนนี้ต่อหน้าเขา กลับสามารถตำหนิชายเลวได้โดยไม่ลังเล เฟยหยุนเสี่ยว ไม่ใช่ครูสอนพิเศษของเธอหรือ และ เธอชอบเขาแค่ไหน จนกระทั่ง ปฏิเสธฉันห่างไกล เขากำลังจะถูกไล่ออกแล้ว ถ้าเธอต้องการ ฉันทำได้ เฉินซีเหวย เขาคือใคร เขาเป็นแขกของฉัน คุณมีปัญหาหรือ คุณเอาชายคนนี้มา เพื่อให้มาอยู่กับคุณ เพียงเพื่อทำให้ฉันโกรธใช่ไหม ใช่ไหม คุณคิดมากไปแล้ว ไป หยุนเสี่ยว คุณไม่ได้สำคัญขนาดนั้น เฉิน ซีเหวย ถ้าคุณคิดว่า คุณหาผู้ชายคนหนึ่งมาอยู่กับคุณ ถ้าสามารถทำให้ฉันโกรธได้ งั้นฉันบอกเธอเลย เธอคิดมากไปแล้ว ตอนนี้เธออยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง ฉันยังอยากให้เธออยู่ด้วยซ้ำ ฉันยังอยากให้เธออยู่ด้วยซ้ำ จะได้ไม่ต้องมารบกวนฉันทั้งวัน จะได้ไม่ต้องมารบกวนฉันทั้งวัน คุณเป็นโง่เหรอ อย่าฟังเขาพูดเรื่อยเปื่อยนะ สิ่งที่เขาไม่รู้คือ หญิงสาวตรงหน้านี้ได้เริ่มชีวิตใหม่อีกครั้ง ในชาติที่แล้วเธอตาบอดใจร้อน ทิ้งคู่มั่นที่มีทรัพย์สินหลายพันล้าน กลับไปชอบลูกชายคนขับรถ แต่ชายที่ไร้ค่านั้นกลับอยู่กับเธอ ก็แค่ต้องการใช้ทรัพยากรของเขาเพื่อทะยานสู่ความสำเร็จ ไม่เพียงเท่านั้น ผู้ชายเลวต้องการทิ้งเขาอย่างเปิดเผย ยังใส่ไวรัสในยาของเขาตอนป่วย ทำให้เขาต้องถูกตำหนิว่าไม่ดีในชีวิตส่วนตัว ในช่วงสุดท้ายของชีวิต คนที่มาส่งเขา คือคู่มั่นที่เขาไม่ชอบที่สุดก่อนหน้านี้ ผู้ชายกอดหญิงสาวร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด โทษตัวเองว่ามาช้าไป ตอนแรกควรยืนกรานพาหญิงสาวไปด้วย จะไม่ยอมให้หญิงสาวกับผู้ชายเลวๆ แน่นอน จนถึงตอนนี้ หญิงสาวเพิ่งรู้ว่าผู้ชายคนนี้รักเธอมากแค่ไหน หญิงสาวสาบานว่า หากมีชาติหน้า จะไม่เลือกผิดอีกแล้ว ฟ้าคงได้ยินเสียงของเธอ เมื่อเธอตื่นขึ้นอีกครั้ง เธอพบว่าตัวเองได้ย้อนเวลากลับไปสมัย มหาวิทยาลัย เวิงเวิง ฉันกลับมาเรียนมหาวิทยาลัยอีกครั้ง ฉันย้อนเวลากลับไป10 ปีก่อน แต่ยังไม่ทันที่หญิงสาวจะดีใจ ไม่นานหลังจากนั้น ชายชั่วก็ให้หญิงสาวไปซื้อยารักษากระเพาะให้ผู้หญิงคนอื่น ยังต้องไปซื้อข้าวให้พวกเขาอีกด้วย โดยไม่รู้เลยว่าหญิงสาวตอนนี้ไม่ได้เป็นคนที่รักเขาอย่างบ้าคลั่งอีกต่อไปแล้ว แม้ว่าหญิงสาวจะอยากฉีกชายชั่วเป็นชิ้นๆต่อหน้าก็ตาม แต่เธอไม่ต้องการให้พวกเขาตายง่ายๆแบบนี้ เธอในใจมีแผนการแก้แค้นมานานแล้ว ให้ทุกอย่าง เริ่มต้นจากมือนี้ ขอบคุณ หมาเลีย มาเอาข้าวให้นายเป้อีกแล้วเหรอแต่คนที่เขาขับรถเมล์บอกคนนั้นชอบผู้หญิงประเภทนั้นแบบเหมยชิงเหรินนั้นสาวที่เก่งไม่แพ้เขามองไม่เห็นค่าในคนอย่างคุณหรอก แค่คนใช้ในบ้านของครอบครัวเป่ยทุกวันตามนายน้อยไปโรงเรียนก็ฝันอยากจะแต่งงานกับนายน้อยคุณควรตื่นจากฝันได้แล้วคนที่โง่แบบคุณนั้นอีกคนที่ทำอะไรไม่ได้เรื่อง ต่อไปขยันมากก็แค่ทำงานบ้านให้คุณเป่ยช่วยเขากวาดพื้น ล้างจานเปลี่ยนผ้าอ้อมลูกเขา ดังนั้นเป่ยหยุนเซียวพูดกับพวกคุณว่า ฉันเป็นลูกสาวคนรับใช้แล้วคุณเคยคิดไหมว่ารถไม้บักนั้นเป็นของฉันเขานั่นแหละคือคนใช้ในบ้านของฉัน เริ่มบ้าแล้วสินะเพราะเรียนไม่ถึงคุณน้อยเป้ยดีกว่ารีบไปส่งอาหารกลางวันให้คุณน้อยเป้ยเถอะอย่าให้สาย ลูกชายของคนขับรถในบ้านฉันยังกล้าอ้างว่าเป็นคุณน้อยไปอวีเซียวแต่งตัวตัวเองไปเรื่อยแต่มีราคาต้องจ่าย เฉิน ซีเว่ยฉันให้นายตักข้าวให้ชิงเหรินนายกลับทานหมดเองได้ยังไง นายนี่หมูหรือไง ฉันใช้เงินของฉันเองไม่ต้องพูดถึง2 เท่า มันเกี่ยวอะไรกับคุณคืนเงินคุณเอง เงินของคุณไม่ใช่หรือที่ได้มาจากบ้านของเป่ยเสี่ยวเฉาหรือคุณว่าไง เป่ยหยุนเสี่ยว เฉิน ซีเว่ยเธอเป็นอะไรกันแน่กินข้าวให้หมดก็พอฉันบอกเธอแล้วเชียร์เยี่ยนเธอท้องไม่สบายให้เธอไปซื้อยาหูเธอหนวกหรือไงเธอแม้แต่เรื่องเล็กน้อยเธอยังทำไม่ได้เลยฉันกับเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันเลยทำไมฉันต้องช่วยเธอหายาด้วยล่ะเพียงแค่ปวดท้อง ทนไว้สิเธอเป็นแม่บ้านของครอบครัวคนหล่อซื้อยาให้แฟนของหนุ่มนั้นมันไม่ใช่เรื่องปกติหรือเพื่อหยุนเซียว คือคุณพูดทุกที่ว่าฉันเป็นคนใช้ในบ้านคุณ โอเค โอเคเซินซีเว่ยเธอต้องการทำแบบนี้ใช่ไหมเธอต้องการทำแบบนี้ก็อย่าโทษฉันที่ไม่สนใจเธอถึงตอนนั้นคุณจะขอให้ฉันยกโทษให้แน่ๆฉันจะขอให้คุณยกโทษทำไมฉันทำอะไรผิดหรือ โอเค โอเคคุณเก่งมากใช่ไหมงั้นคุณก็ถึงตอนนั้นก็อย่ามากับพวกเราเลยนั่งรถไม่บอกกลับบ้าน ดี ต่อไปหญิงสาววางแผนเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของชายหนุ่มทีละขั้นตอนหลังจากหญิงสาวกลับถึงบ้านโจที่ดูแลงานบ้านเข้ามาถามหญิงสาวว่าทำไมวันนี้ไม่กลับมากับนายเป่ยไม่คาดคิดว่าหญิงสาวบอกกับโจต่อไปไม่ต้องเรียกคุณชายเจ้าชู้แล้วทำเอาป้าหมาใจดีใจจนล้นเลยคิดว่าคุณหนูในที่สุดก็ได้สติทำให้สาวน้อยอดไม่ได้ที่จะคิดถึงชาติที่แล้วป้าหมาดีที่สุดกับเธอเสมอยังคอยเตือนให้เธอระวังคุณชายเจ้าชู้ ชาตินี้จะไม่ทำให้เขาผิดหวังอีกแน่นอนหลังจากนั้นป้าหมาก็บอกสาวน้อยว่าคุณชายเจ้ามานานแล้วจะให้เขากลับไปเหมือนเคยไหมหลังจากที่เธอได้ยินเธอก็รีบวิ่งออกไปทันทีจินกันเห็นภาพหลังคุ้นเคยอีกครั้งครั้งนี้เขาต้องปฏิบัติกับเขาให้ดีที่สุด นี่คือเจ้าติ้งเฉินอายุ 20 ปี เป็นคนที่พ่อจัดหาให้ฉัน คู่มั่น ชาติที่แล้วเพราะว่าไปวินเซียว ฉันรู้สึกขยะแขยงเขามาก ตอนนั้นเขาต้องการพาฉันออกจากหยุนเฉิงด้วยกัน แต่ในสายตาฉันมีแค่ไปวินเซียว ไม่เพียงแต่ปฏิเสธเขา ยังพูดคำที่ไม่สุภาพด้วย เจ้าถิงเซิน ดีใจที่ได้เจอคุณอีกครั้ง ดีจริงๆ คุณเซิน ได้เจอคุณ ดีจริงๆ เจ้าถิงเซิน คุณหาฉัน มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ฉันอยากมาดูคุณ ฉันรู้ คุณไม่อยากเจอฉัน ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ เจ้าถิงเซิน คุณอยากมาที่บ้านฉันไหม ทานข้าวเย็น ได้ไหม แน่นอนว่าได้ ป้าจูทำอาหาร อร่อยมากเลย มาเถอะ ป้าจู มากินข้าวกันเถอะ ไม่ต้องรอนายไปอีกแล้ว รอเขาทำไม ดีดี ดี ที่สาวที่สุดท้ายก็ไม่ออดอ้อนแล้ว ดี ฉันจะไปจัดการเลย ได้ยินว่าคะแนนของคุณดีมาก คุณก็รู้ ผลการเรียนของฉันแย่มาก ดังนั้นฉันขอได้ไหม ให้คุณเป็นครูสอนพิเศษของฉัน มาที่บ้านสอนพิเศษให้ฉันทุกวัน ได้ไหม เป่ยหยุนเสี่ยว ไม่ใช่ครูสอนพิเศษของคุณเหรอ และคุณชอบเขามากขนาดนั้น จนกระทั่ง ปฏิเสธผมไปไกลเสียจน เขากำลังจะถูกไล่ออกแล้ว ถ้าคุณยินดี ผมสามารถ เขาพูดได้ดีมากจริงๆ จริงจังๆเลยนะ เขาหล่อจังเลย ไม่เหมือนเป่ยหยุนเซียว ทุกครั้งที่สอนฉัน ไม่มีความอดทนเลย ยังดูถูกฉันว่าเสียเวลาของเขา ชาติที่แล้วทำไมตาฉันถึงบอดไปได้ เขาดีขนาดนั้นเลยนะเจ้าถิงเฉิน ฉันมองไม่เห็น กลับไปเสียเวลากับคนอย่างเป๋ยอวินเสี่ยว น่ารักนิดเดียว แล้วยังมีโจทย์นี้อีก ฟังไม่รู้เรื่องหรือ ขอโทษนะ ฉันโง่เกินไป ไม่ใช่ความผิดของคุณ แค่วิธีการเรียนไม่ถูกต้องนั่นเอง ฉันจะช่วยเสริมพื้นฐานให้คุณก่อน ได้ไหม ดี เฉินซีเหวย คุณหมายความว่าอย่างไรกันแน่ ฉันทำอะไรลงไปอีกล่ะ คุณให้คน เอาของฉันทั้งหมด โยนลงไปในห้องใต้ดิน ฉันบอกคุณตั้งแต่บ่ายแล้วนะ ฉันมีครูสอนพิเศษคนใหม่แล้ว ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เธอก็ไม่มีเหตุผลที่จะอยู่บ้านฉันอีกต่อไป แถมอยู่ในห้องดีๆแบบนั้น แต่ถ้าเธอจะดื้อดึงไม่ยอมไปล่ะก็ งั้นฉันคงต้องให้นายอยู่ห้องใต้ดินแล้วล่ะ เซินซีเวย นายดูถูกฉันแบบนี้ นายคิดว่ามันสนุกเหรอ ฉันดูถูกนายงั้นเหรอ นายไม่คิดว่ามันเกินไปหรือไง เอาล่ะ เฉินซีเหวยอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะคุณกำลังคิดอะไรอยู่ พรุ่งนี้วันเกิดฉันจะทำให้คุณเสียใจฉันจะทำให้คุณต้องคุกเข่าขอโทษฉันต่อหน้าสาธารณะเรายังอยู่ในชั้นเรียนนะคุณช่วยอย่ารบกวนพวกเราได้ไหมได้ คุณรอดูได้เลย เกิดอะไรขึ้นเซินซีเหวยที่เอาใจยอมทุกอย่างกลับแข็งแรงขนาดนี้ ต้องเป็นเพราะพรุ่งนี้จะทำเซอร์ไพรส์ฉันวันเกิดแน่ๆฉันสาบาน ไม่ว่าพรุ่งนี้เธอจะให้ความประหลาดใจแบบไหนกับฉันฉันจะทำให้เธอคุกเข่าขอโทษฉันทำให้เธอเสียหน้าทำให้เธอเสียใจยิ่งนักถึงตอนนั้นฉันจะดูสิ เธอยังจะทำตัวแข็งกร้าวอยู่ไหม ขอโทษนะ ทำให้คุณต้องเห็นเรื่องตลกอีกแล้วไม่งั้นฉันจะกลับก่อนละกันฉันเห็นว่าคุณดูเหมือนจะอารมณ์ไม่ดีไม่มีนะฉันรู้สึกดีมากเลย งั้นก็ดีเฉินซีเหวยอ๋อใช่แล้ว คืนพรุ่งนี้ว่างไหม ฉันอยากไปกินข้าวที่โรงแรมรอยัลคอร์ทจะไปด้วยกันไหม ฉันไม่ได้กินอาหารที่นั่นมาหลายปีแล้วคิดถึงมากเลย หลายปีไรเล่า คุณเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไม่ใช่เพิ่งไปกับเป่ยหยุนเสี่ยวหรือเคยไปด้วยกันไหมดูเหมือนว่าคุณชอบพาเขาไปกินข้าวบ่อยๆคุณรู้ได้ยังไงเพราะว่าที่โรงแรมหวังถิ่นคือ ฉันก็ไปกินข้าว เห็นเลยเพราะฉะนั้น คุณหวังว่าฉันจะยังคงหลบหน้าคุณเหมือนเมื่อก่อนไหมคุณหวังว่าฉันจะอยู่กับเขาหรือแน่นอนว่าไม่แล้ว พรุ่งนี้เจอกัน เฉินซีเหวย คุณยังมีหน้ามาที่นี่อีกหรอคุณกำลังพูดถึงอะไรเหรอเมื่อวันก่อนที่โรงเรียนเปาเชาไม่ได้สนใจคุณเลยตอนนี้เขาจะฉลองวันเกิดคุณยังกล้าหน้าด้านมาที่นี่อีกเหรอ วันนี้เขาฉลองวันเกิดเหรอ ฉันเกือบจะลืมไปแล้วนึกออกแล้วชาติที่แล้วก็อยู่ที่นี่ฉันใช้เงินหลายล้านจัดงานวันเกิดอย่างยิ่งใหญ่ให้ป่ายุนเซียวสุดท้ายฉันเตรียมจะบอกเขาว่าฉันแต่เขากลับทำต่อหน้าฉันจูบกับเมิ่งชิงหราแล้วในเมื่อเป็นแบบนี้ชาตินี้ฉันจะคืนให้เพ่อหยุนเซียวหนึ่งวันเกิดที่ยากจะลืมจะแกล้งทำไมกันล่ะ เพ่อเศร้าก็ไม่ได้ส่งบัตรเชิญให้คุณเลยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาไม่ต้อนรับคุณคุณจะจริงจังหรือเปล่ายังจะฝืนมาอีกหรือ พูดถึงแล้ว คุณคิดว่าคุณเป็นใครเป็นหมาของเป่ยหยุนเซียวหรือหมาของเหมิงชิงหรานฉันแม้แต่ไม่รู้จักชื่อเธอเลยแต่ฉันได้ยินเสียงเธอทุกที่รำคาญมากเธอ ไม่ใช่บอกว่าจะไม่มาหรือ ทำไม เฉินซีเหวยอย่าคิดว่าแค่เพราะว่าคุณมาวันนี้ ฉันจะให้อภัย สิ่งที่คุณทำไว้ก่อนหน้านี้ ฉันยังโกรธอยู่เลย อีกแล้ว ไปหยุนเสี่ยว คุณนี่ป่วยหนักจริงๆ คุณ ไม่ได้มาฉลองวันเกิดให้ฉันหรอก ฉันทำไมต้องฉลองวันเกิดให้เธอล่ะ วันเกิดเธอสิ เธอก็น่า เฉินซีเหวย เธอหมายความว่ายังไง ซีเหวย วันนี้เป็นวันเกิดของยุนเซียว เธออย่าทำให้เขาไม่สบายใจเลย ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนรับใช้ในบ้านเขา แต่เขาไม่เคยดูถูกเธอเลย ยังถือเธอเป็นเพื่อนอีก เธออย่าทำให้เขาโกรธเลย เฉินซีเหวย ถ้าคุณอยากปลดปล่อยความเครียด มาที่ฉัน ทำไมถึงไปผลักเธอ ถ้าวันนี้เธอได้รับบาดเจ็บ ฉันจะไม่ยอมเธอได้เลย